อ้าวสวัสดีพี่น้อง มือกี้กดอันไปถือวิดีโอ หยุดไปซ้ำมาเด้อมาหาเห็ดนำอีสานเหนือพาเลาะ มื้อนี้พิกัดเฮาก็อยู่ที่อำเภอแม่แตงจังหวัดเชียงใหม่ มาพี่น้องเนาะมาหานำกันเด้อนี่ ได้บ่ได้ก็มาเอาบรรยากาศมาเอาธรรมชาติพี่น้อง ตอนนี้เฮาก็มานมาจากหน่อยละไหนดูสิได้แค่ไหนแล้ว โอ้ได้หลายเติบแล้วพี่น้อง อืม อ่ะชูหน่อย ไป พอสิพ่อมองมันกัดคักเติบเด้พี่น้อง เอ้า นี่พี่น้อง อยู่ในใต้ดินวะนี่ไหม นี่ มีดอกเดียวนี่บ่ มีหนึ่งเดียว เดี๋ยวสิ มาเลยพี่น้อง นี่ เดี๋ยวขากล้อง อีกสองหน่วยพี่น้อง นี่ นี่เขาก็ได้หลายเติบแล้วพี่น้อง โอ้อีกหน่วยนึง พาพี่น้องมาเอาหมองนี้เลยนี่ นี่พี่น้องเห็ดขืนเห็ดขืน อุ้ย เก็บเลยพี่น้องเก็บเลย หน่วยบ่ค่อยใหญ่ปานใด หน่วยน้อยไหม น้อย เอาไหน โอ้ เอาเก็บ พอได้เก็บอยู่พี่น้อง มา
เหยียบใส่
ที่โอ้ เหยียบใส่เห็ด <laughs> ขอโทษ ขอโทษ โอ้ ยุงกันหลาย นี่ นี่เห็ด เห็ด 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 เห็นบ่ นี่ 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 เออ หาไปเรื่อยๆสิละพี่น้อง คันบ่มันอันเคลียร์ก็บ่ได้เด้พี่น้อง บ่เปิดใบตองก็บ่เห็น
นี่
พออีกแล้วพี่น้อง
นี่ค่ะ
นี่ ได้หนึ่งหน่วย หาไป
อืม ไปค่ะ
เบิ่งป่าเบิ่งธรรมชาติพุ่นพี่น้อง เอาพี่น้องนี่พออีกแล้วป้าดโธ่ เอาเอาจำลูกจำมันสิสวยไปโรงเรียนเอา เอา เก็บตัวบัดนี่ เออพอสิเป็นตามีแห้งเลย พออีกแล้วพี่น้องนี่ โอ้ไม่ค่อยก็อยู่ใส่ละนี่ พออีกแล้วพออีกแล้ว นี่พี่น้อง หน่วยบ่ปานใหญ่ปานใด มันก็น้อยหน่อย น้อยโพดบ่
สองมือพอป่ะ
เอาเลย เอาเลยเอาเลย โอ้ยุงก็หลายพี่น้อง หน่วยมันมันใหญ่ไง น้อยหน่อย ไปมาเด้อมาหาน้องกันพี่น้องเอ้ย อ๋อนี่พอแล้วพี่น้อง อืม อืม นี่ นี่ เก็บ มีหมองละหน่วยสองหน่วยโอ้นี่หน่วยหนึ่งพี่น้องเห็นบ่ หน่อยหน่อยหนักขนาด มีแต่หน่อยหน่อยโอ้ย โอ้ยยุงกันหลายแท้ เอาหาพี่น้องหา โอ้นี่พอแล้ว พี่น้อง โอ้นี่ โอ้เอ้ยยุงก็ยุง ยุงก็ครบพี่น้อง นี่ เก็บเก็บเก็บ นี่อีกพี่น้อง นี่ โอ้ยุง ยุงหลายยุงหลายพี่น้องเอ้ย เอาหาต่อโอ้นี่อีกอันนึง นี่ หาต่อไปพี่น้องหาต่อไป โอ้นี่พอแล้วพอแล้ว นี่ กอหญ้าพี่น้องนี่ นี่เห็นบ่ในกอหญ้า มีอันเดียวนี่บ่ โอ้ยมีอันเดียว เดียวอันเดียวอันเดียว คอยหาไปสิพี่น้องเอ้ยกว่าสิได้ นี่ โอ้ยหน่อยโพด อันนี้ก็น้อย บ่ค่อยใหญ่ นี่ ยุงก็พองกันโอ้ยยุงก็ได้ พออีกแล้วพี่น้องนี่ นี่ พอมังละหน่วยสองหน่วยนี่ก็น้อยโพด พออีกแล้วพี่น้องนี่ โอ้ยยุง นี่ นี่ เอ้ยยุงขบ ยากันยุงกับอยู่ เคลียร์ไปเรื่อยๆพี่น้องเอ๋ย โอ้นี่นี่พี่น้องนี่โอ้ เคลียร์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  พอแล้วพอแล้ว เอาพี่น้องเก็บ นี่ โอ้อันนี้ดอกใหญ่นี่พี่น้อง ดอกใหญ่สิเลยแม่ ปากเต็มคำดี โอ้นี่พออีกแล้วพี่น้อง นี่ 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 เก็บ ครับ พออีกแล้วพี่น้อง นี่ หน่วยใหญ่เติบหน่วยใหญ่เติบ นี่หน่วยนึง อยู่ในดินเนาะพี่น้องมันต้องเด็ก อันนี้หาเอา นี่หน่วยหนึ่งพี่น้อง โอ้ยหิว อืม โอ้นี่อีกหน่วยหนึ่งพี่น้องนี่ เสียงรถเพิ่นมาแล้วพี่น้อง พออีกแล้วพี่น้องนี่ โอ้มันใหญ่ น้อยก็น้อยโพดเนาะ เอาเอา พออีกแล้วพี่น้องเอาเก็บนี่ โอ้ปวก สองหน่วยสองหน่วย หากว่าสิพ่อสิเห็นนี่มันแม่นธรรมดาเด้พี่น้องใส่เวลา ใส่เวลาหาขนาด กว่าสิได้มากินมาแกงมาต้มนี่ โอ้ โอ้นี่เด้อีกอันหนึ่งพี่น้อง นี่ ไม่ธรรมดาต้องใส่ความอดทนในหาเห็ดเผาะ คันบ่พอก็ยังหาไปสั่นละพี่น้อง มื้อนี้เราก็มากันสองคนพุ่นอยู่พุ่นผู้หนึ่ง เรามากันสองคน พิกัดป่าแม่แตง เอาพี่น้องเดี๋ยวไปหาต่อ อืม ยุ่งไร เอาพี่น้องเข้ามาพอเห็ดอีกแล้วเอาเก็บ อืม พอพอแล้วพอแล้วหั่น โอ้ อ่อนดีเนาะ
อืม
หั่น ไหนได้กี่ เม็ดกี่หน่วยหนึ่งสองหก
แปด
แปด
โอ้เม็ดน้อยเยอะ
ลาก็เยอะ ลามันก็หลายเลยพี่น้อง เอา
อืมเสร็จ
โอเค เอาพี่น้องเดี๋ยวคลิป
ยังมีอีกโอ้
แตกแล้วมั้ง
ขอโทษ
เดี๋ยวคลิปนี้สรุปผลงานเลยพี่น้องมาสียาวโพด เดี๋ยวสิหาต่ออยู่สรุปผลงานรอบนี้ก่อนอ่ะ เดี๋ยวเด้อ หรือยังเออโอเคนี่ วันนี้ผลงาน กดถ่ายรูปให้หน่อย โอ้ ที่มันเป็นกล้องอ่ะอ้าว โอเค
เดี๋ยวอีกอีกนิดนึง
มานะพี่น้องวันนี้ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
อ๋อเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวตัวมือเขาบัง
เอา เออ เดี๋ยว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  โอ้ให้กล้องก็ให้พี่เล่นหรอกเว้ย
ขนาดจับยังเห็น
อืม
ตัวเองเลย
พอเราเงืดไหล อันไหนของอันนี้ของตัว เอาพี่น้องสรุปผลงานแล้วล่ะเป็นยังไงบุหัน นี่ มือนี้สองคน ในคนละสมี เอา เดี๋ยวตามอีพีหน้าเนาะพี่น้องถ้าถ้าได้ถ้าพอพอได้สิทธิ์ไทยเบิ่งไหมเนาะพี่น้องเนาะ ฝากกดไลค์กดแชร์อีสานเหนือพาลอยเด้อสิพามาเลาะป่าอีกพี่น้อง ถ้าเฮ็ดยังออกก็สิได้มาเกือบสุมืออยู่ หาเวลาว่างมา นี่ เอาเอาบรรยากาศให้เมืองจักหน่อย โอเคคลิปนี้สำนีกันเลยพี่น้อง พอกันไหมคลิปหน้า สบายดี